สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลเช่นเคยครับผมและล่าสุดครับ ตอนนี้ทยอยกันเลยนะในเรื่องของอ่าตลาดนักเตะนะครับอ่าเริ่มมี confirm นักเตะหลายๆคนแล้วนะครับ ก็ขอพูดถึงเมสันเมาท์แล้วกันครับเมื่อคืนนี้ก็เรียกว่าเต็ม feed เลยทีเดียวนะครับในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสามารถจบดีลนะครับเมสันเมาท์ได้นะครับผมด้วยค่าตัวรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยหกสิบ ล้านปอนด์นะครับก็คือ ห้าสิบห้า ล้านปอนด์รวม add-on ด้วยอีก ห้า ล้านนะครับ ถือว่าเป็นดีลที่แฟนผีหลาย ๆ คนคงคงดีใจชื่นใจนะ เพราะว่าโดยส่วนตัวผมเชื่อว่าเมสันเมาท์เนี่ยเป็นนักเตะที่ค่อนข้างการันตีเรื่องของความสามารถอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับ การที่ได้เมสันเมาท์เข้ามาเนี่ยอ่ายังไงช่วยเพิ่มยกระดับนะฮะทีมได้อย่างแน่นอนด้วยนะครับผมแล้วก็น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบของเอริกเทนฮากด้วยนะครับที่จะมาเล่น สี่ สาม สาม นะครับ ก็จะมาดูกันนะว่าการปรับเปลี่ยนรูปแบบครั้งนี้ของแมนยูไนเต็ดเนี่ยจะดุดันขึ้นแค่ไหนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยได้ข่าวว่าเมสันเมาท์นี่รับค่าเหนื่อยของอ่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามแสนปอนด์เลยนะ ถือว่ามากกว่าหลายเท่าตัวเลยกับตอนที่อยู่เชลซีนะครับก็ต้องมาดูกันนะว่าฟอร์มนี้สมราคาหรือเปล่าสำหรับฤดูกาลหน้าครับกับเมสันเมาท์ครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับผมก็ตัวที่ สอง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็จะพูดถึงประตูแล้วกันนะโอนาน่านะครับประตูของอินเตอร์มิลานนะที่แมนยูไนเต็ดสนใจเป็นอย่างมากนะเอริกเทนฮากเนี่ยค่อนข้างปลาบปลื้มเป็นส่วนการส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าโอนาน่าจะมีเรื่องของการออกบอลที่ดีนะครับเราจะเห็นว่าช่องโหว่นะครับที่ทำให้ตัวเอริกเทนฮากเองเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเชื่อใจ เดคอาเท่าไหร่ก็คือเรื่องของการออกบอลนะครับออกบอลใช้เท้าไม่ดีนะแต่โอนาน่านี่เรียกว่าปิด job ตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็เบื้องต้นครับแมนยูไนเต็ดนะฮะก็มีการคุยเรื่องของสัญญาส่วนตัวนักเตะแล้วแล้วก็ happy กันเรียบร้อยนะกับตัวนักเตะด้วยนะที่เหลือก็คืออ่าการต่อรองราคากับอินเตอร์เท่านั้นนะแล้วผมเชื่อนะครับว่าสุดท้ายแล้วน่าจะเป็นโอนาน่าไม่น่าจะผิดแผนไปไหนนะก็น่าจะย้ายมาอยู่ที่แมนยูไนเต็ดนะแต่ว่าต้องมาดูกันต่อไปว่าราคาจะจบที่เท่าไหร่นะครับผมก็อันนี้ต้องติดตามต่อไปเลยนะสำหรับโอนาน่าแมนยูไนเต็ดครับ เดี๋ยวมาที่ข่าวต่อไปนะครับเป็นสโมสรที่น่าสนใจสโมสรของอังกฤษนะครับเรียกว่าได้นักเตะมาหรือกำลังติดตามนักเตะที่จะซื้อเข้ามาหรือแต่คนน่าสนใจมากๆนะครับล่าสุดครับแอสตันวิลล่าฮะมีข่าวมานะพยายามยื่นข้อเสนอยืมตัวเฟอร์รานตอเรสจากบาร์เซโลนานะครับผมโดยมีเงื่อนไขสัญญานะครับซื้อขาดนะครับที่ ห้า ล้านปอนด์นะครับผมก็โอ้โหเรียกว่า รอบนี้แอสตันวิลล่าเอาจริงเหมือนกันนะครับก็จะเห็นการตั้งใจนะครับที่จะดันทีมแอสตันวิลล่าเนี่ยให้ขึ้นมาขับเคี่ยวกับทีมอื่นๆในลีกได้นะครับผมก็เขาเรียกว่าต้องเป็นทีมหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะในในในจุดยืนที่ต้องการพัฒนาตัวเองนะไม่ได้ไม่ได้ความผมรู้สึกว่าตอนนี้แอสตันวิลล่ากำลังมองถึงการที่ได้ไปเล่นถ้วยยุโรปนะไม่ว่าจะถ้วยใดก็ตามแต่ขอยังไงขอให้มีโอกาสได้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 ไปนะไม่ได้ไม่ได้เล่นเพื่อให้แค่ เขาเรียกว่าไงไม่ให้ตกชั้นอ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่าด้วยการที่เขาซื้อนักเตะมาแต่ละตัวนี่เห็นไหมก็ค่อนข้างจะมีสีสันนะครับผมถือว่าเป็นนักเตะที่ถ้าย้ายมาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่เรียกว่าเป็นเกรดเกรด A สำหรับทีมเขาเลยทีเดียวนะในหลายในหลายๆคนนะครับที่เขากำลังเพ่งเล็งกันอยู่นะครับผมอันนี้ก็ต้องมาติดตามต่อไปนะครับว่าดีลนี้จะสำเร็จหรือเปล่านะครับผมสำหรับแอสตันวิลล่าเองนะครับผมก็เอาใจช่วยนะส่วนตัวผมเอาใจช่วยนะครับผมว่าจะให้อ่าตัวเฟร์ราน ตอเรสย้ายเข้ามาเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ลีกอังกฤษสนุกขึ้นมากๆเลยทีเดียวครับ โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเล่าบ่อยแล้วนะครับแต่ขออีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับซันวาตอเล่บานยี่นะครับอดีตกองกลางนาโปลีนะครับพูดถึง ศูนย์หน้าของ นาโปลีนะตอนนี้นะครับก็คือวิกเตอร์โอซิเมนนั่นเองนะครับที่มีข่าวมาหลายๆทีมเยอะแยะมากมายเลยนะเรียกว่าในหอมนะแต่ตอนนี้เนี่ยดีลนี้ยังไม่เกิดขึ้นเพราะว่าตัวเจ้าของสโมสรตั้งราคาเขาไว้สูงลิบลิ่วเหมือนกันนะครับเขาเชื่อว่าสุดท้ายนะถ้าโอซิเมนจะต้องย้ายนะเขาก็เชื่อว่าในสายตาของโอซิเมนจะมีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็เรอัลมาดริดเท่านั้นนะครับส่วนทีมอื่นเนี่ยยกไปได้เลยนะครับเพราะว่าเขามองว่าตัวโอซิเมนเองเนี่ยมองถึงการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอยู่นะอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญนะฮะที่ทำให้ตัวโอซิเมนเนี่ยเขาจะจะมีความถูกแรงดึงดูดตรงเหล่านี้ แล้วก็จะพร้อมที่จะย้ายทีมไปนะครับผมก็ต้องมาดูต่อไปครับสำหรับโอซิเมนนะผมเชื่อว่าแมนยูและเรอัลมาดริดหรือหลายๆทีมที่เป็นข่าวอยู่ก็ต้องการโอซิเมนจริงๆครับแต่ว่าจะสู้ค่าตัวไหวหรือเปล่านะครับและสุดท้ายพอท้ายๆตลาดเนี่ยจะมีการลดหย่อนอะไรยังไงนะครับเพื่อให้เป็นเรื่องของอ่าการตลาดนะครับการเอาเงินเข้าสโมสรหรือตั้งใจจะรั้งไว้ให้อยู่กับทีมจริงๆเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันปลายทางเหมือนกันเพราะเราจะเห็นข่าวแบบนี้บ่อยมากนะเขาเรียกว่าการดึงเชงนะการโก่งราคาการตีราคาซึ่งไม่แปลกครับผมแต่ว่าผมสนใจตอนท้ายที่สุดนะว่าโอซิเมนจะได้ย้ายหรือเปล่าเพราะว่านักเตะคนนี้นะเนื้อหอมมากๆแล้วก็มีข่าวเรื่องของการย้ายทีมก่อนที่จะปิดฤดูกาลด้วยซ้ำนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นข่าวของเจมส์แมดิสันนะครับเขาออกมาเปิดนะครับว่าเปิดใจนะกับสื่อนะบอกว่าจริงๆส่วนสำคัญที่เขาย้ายมาจากเลสเตอร์ซิตี้มาสู่สเปอร์เนี่ยสำคัญที่สุดคือเขาได้คุยพูดคุยนะครับกับอังเก้นะปอสเตโคกูนะครับอ่าคือผู้จัดการทีมคนใหม่ของสเปอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวเลวี่เองด้วยเจ้าของสโมสรด้วยนะครับสำคัญเลยเขารู้สึกว่าตัวผู้จัดการทีมคนใหม่เนี่ยเขาได้พูดสิ่งหนึ่งที่มันประทับใจเขานะครับแล้วก็ทำให้เขาสนใจก็เรียกว่าปากหวานด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะเกิดการพูดจริงๆนะเพราะเขาบอกว่าเขาตัวเขาเองเขาไม่รู้เหมือนกันผู้จัดการทีมจะด่าเขาไหมนะถ้าเขาออกมาพูดเรื่องนี้นะเขาบอกว่าเขาพูดสิ่งหนึ่งทางโทรศัพท์นะครับหวังว่า เขาจะไม่โกรธผมนะครับก็คือเขาบอกว่า ไม่ว่านายเนี่ยจะมาร่วมทีมสเปอร์หรือเปล่านายจะได้เห็นสเปอร์ที่แตกต่างออกไปแน่นอนจากที่เคยเป็นอยู่นี่เขารู้สึกว่าผู้จัดการคนนี้มีความมั่นใจในตัวเองสูงเหมือนตัวเขาเองนะเขาก็เลยรู้สึกว่าเนื้อเชื่อใจนะครับแล้วก็ย้ายมาที่สเปอร์นั่นเองครับก็เรียกว่าอ่าถือว่าเป็นข่าวดีผมก็ชอบนะครับให้นักเตะกระจายกระจายกันไปมันจะได้สูสี balance นะฮะเรียกว่าสเปอร์ก็จะได้แข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับผมก็น่าสนใจมากครับสำหรับสเปอร์ฤดูกาลหน้านะครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับข่าวสารในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพจของเราด้วยนะครับ Asia Booking Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ